ขอขอบคุณเพจผู้แปลฟีน่ามังงะสบายๆ สามารถอ่านกับใครได้ที่เพจนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะ ไปรับฟังกันเลย let's go ช่วงเวลาแรกรุ่นนั้นล้ำค่า มันเป็นช่วงเวลาที่เรืองรองที่สุดในชีวิต ซึ่งไม่ควรปล่อยให้เสียไปอย่างสูญเปล่า ถึงอย่างนั้นมันก็พังพินาศไปเมื่อห้าปีที่แล้ว เธอเสียเวลาของเธอ และเธอเสียฉันไป ห้าปีต่อมา ชื่อของฉันคือจวงเนเน่ ถึงเราจะแยกจากกันไปแล้ว เราก็ยังจินตนาการถึงการกลับมาพบกันของเรากับจี้เซิงถิงอยู่นับไม่ถ้วน แต่เราไม่คิดเลยว่ามันจะเริ่มต้นขึ้นแบบนี้ ในส่วนของข่าวด้านการเงิน เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นในประเทศสหรัฐอเมริกาเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ อืม จี้เฉินกลับมาแล้วเหรอ จี้เฉิน นายเอาของวางไว้บนโต๊ะก็ได้นะ นะ นี่เขากำลังจะออกมาแล้ว จี้เฉิน เรื่องการลงทุนกับพวกอเมริกัน เธอ จวงเนเน่ หวัดดีจี้เซิงถิงนี่มันก็นานแล้วนะ ฉัน เธอกำลังคิดจะทิ้งฉันไปแบบดื้อๆอีกละสิ ฮะ นี่มันหมายความว่าอะไร ฉัน นี่คือความหมายของมัน ฮะ น่าสนใจดีนี่ ฉันไม่รู้มาก่อนเลยนะ ว่าเธอจะเป็นคนที่เปิดเผยขนาดนี้ ฮะ เขาตัวหนักจัง แรงกดนี่มัน เมื่อห้าปีก่อน เธอขอเลิกกับฉัน แต่ตอนนี้กลับมาขึ้นบนเตียงของฉัน จวงเนเน่ เธอคิดเกิดเสียใจขึ้นมาเหรอ หรือเธอตกหลุมรักฉันอีกครั้งเหรอ เราต้องทนให้ได้ เมื่อห้าปีก่อนนายไม่ได้สั่งพูดแบบนี้นี่ หรือว่านายต้องพูดคุยก่อนจะเริ่มธุรกิจ หืม เธอนี่ไม่เปลี่ยนไปเลยนะ เธอมักจะทำให้ฉันอารมณ์เสียได้โดยการแค่พูดเพียงหนึ่งหรือสองประโยคเท่านั้น ฮะ มันเริ่มขึ้นแล้ว จวงเนเน่อดทนไว้นะ หืม แรงกดนี่มันไม่น่าจะใช่ หา ที่เซิงถิงนายทำอะไรเนี่ย ห้าปีที่แล้ว เธอคิดจะเลิกกับฉันเธอก็ทำ ห้าปีต่อมา เธอคิดอยากจะขึ้นบนเตียงฉันเธอก็ทำ ปล่อยฉันนะ ฉันจะบอกอะไรให้นะจวงเนเน่ อะ โอ้ย เธอน่ะไม่มีค่าอะไรกับฉันหรอก หืม เรารู้สึกเหมือนเป็นของราคาถูกเลย พ่อ หนูทำไม่สำเร็จค่ะ ทำไม่สำเร็จ นี่ลูกจงใจเหรอ ลูกจะไปที่นั่นจริงหรือเปล่าเนี่ยฮะ ไม่ใช่นะคะ หนูส่ง location กับรูปให้ดูก็ได้ ที่เซิงถิงเขาไล่หนูออกมาจริงๆค่ะ ตอนนี้หนูรู้สึกแย่ ไม่มีค่ามากๆ พ่อให้หนูทำอย่างอื่นแทนไม่ได้หรอคะ ไม่ได้ แต่ว่า ลูกต้องเข้าจู่โจมเขาแบบไม่มีอะไรจะเสีย เขาจะต้องนึกถึงช่วงเวลาเก่าๆที่พวกลูกสองคนอยู่ด้วยกันแบบนั้นถึงจะถูก หนูทำไม่ได้จริงๆ นี่เป็นหนทางที่เร็วที่สุดที่จะช่วยผู้หญิงคนนั้นได้ แค่นี้นะ ฉันจะวางสายแล้ว พ่อคะ ฮ่า สามชั่วโมงก่อนหน้า เรื่องความสัมพันธ์กับชี่เซิงถิงตกลงกันหรือยัง พ่อคะ หนูเลิกกับเขามาตั้งนานแล้วนะคะ แล้วไงล่ะ แกกลับไปเชื่อมความสัมพันธ์กับเขาได้เสมอนั่นแหละ แกก็ใช้ท่าไม้ตายเรียกร้องความสนใจไม่ได้หรือไง แกต้องเลิกเสียเวลาไปเปล่าๆสักทีนะ ถ้าแกอยากจะช่วยผู้หญิงคนนั้นจริงๆ นี่เป็นทางเดียวที่จะทำได้ เธอไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้นนะคะ เธอเป็น เพราะเธอเลี้ยงลูกมา ยี่สิบสอง ปีงั้นเหรอ เธอเป็นคนที่ขโมยแกไปจากพวกเราตอนที่ยังเป็นทารกนะ เธอถูกขโมยไป นี่แกจะจะกล้าเรียกเธอว่าแม่อีกเหรอ แล้วแม่แท้ๆที่ให้กำเนิดแกมาล่ะ หนู เปลี่ยนไปใส่ชุดนี้แล้วไปยังห้องเพนท์เฮาส์ที่โรงแรมบลูไนล์ซะ นี่มัน พระเจ้าช่วย พ่อคะ นี่พ่อจะให้หนูใส่ชุดแบบนี้ไปพบซี่เซิงถิงเหรอ หนูเป็นลูกสาวของพ่อนะคะ ลูกน่าจะใส่มันซะนะ และลูกก็น่าจะไปได้แล้ว อย่าให้มันเสียเวลาอีกเลย ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับลูกแล้วนะ เออ เราเลิกกับเขาไปแล้ว แต่ตอนนี้เราต้องกลับไปยั่วเขาอย่างนั้นเหรอ เรารู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าอะไรแบบนี้ ยังไงก็เถอะ ถ้าครั้งนี้เราไม่ทำ ในอนาคตพ่อก็จะต้องกลับมาให้เราทำอะไรที่แย่กว่านี้อยู่แล้ว เราไม่ได้ปล่อยให้หัวหน้ารอนานเกินไปใช่ไหม เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ใครโยนผ้าห่มมาไว้ตรงนี้ หืม เออ คุณ คุณครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ เออ คุณคือคุณจวงนี่นะ จี้เฉิน ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ทำไมคุณมาอยู่ที่นี่ล่ะครับ จี้เฉิน หืม พวกเราจะไปกันแล้ว เออ เจ้านายครับ แล้วเธอ คุณไปเถอะค่ะ เขาไม่ชอบรอใคร ที่จริง คุณจวงครับ กลับออฟฟิศด้วยกันก็ได้นะครับ ไปเร็ว ได้เหรอคะ เจ้านายครับ มาแล้วครับ ผมมาแล้ว เอกสารสำหรับการประชุมผมเตรียมเรียบร้อยแล้วครับ รีบกลับออฟฟิศกันดีกว่าครับ ออกรถได้ ฮะ แต่ว่าคุณจวง ฮะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย คิดจะจับคนรวยแต่ไม่สำเร็จสินะ แค่เห็นก็หมดอารมณ์แล้วล่ะ ผู้หญิงประเภทนี้คงผ่านมือทรายมานับไม่ถ้วนซ้ำหมดแล้วละมั้ง ถ้าคิดช่วยผู้หญิงคนนั้น นี่คงเป็นวิธีที่เร็วที่สุด คิดจะนอนกับฉันงั้นเหรอ ไม่คู่ควรกับฉันหรอก แท็กซี่ ไปที่หากรุ๊ปค่ะ โครงการนี้มีการวางแผนที่สมบูรณ์แบบแล้ว ตอนนี้ซื่อเจิงถิงน่าจะประชุมอยู่ ความสามารถในการทำงานของเขาก็เหมาะสมกับตำแหน่งประธานของตี้หากรุ๊ปจริงๆนั่นแหละ ทำไมเขาลูบท้องล่ะ ไม่สบายหรือเปล่า น่าจะเป็นเพราะงานยุ่งเลยไม่ได้กินข้าวแน่เลย ขอโทษนะคะ แก้วนี้เตรียมไว้ให้ประธานหรือเปล่าคะ อ๋อใช่ค่ะ รบกวนคุณเตรียมนมอุ่นๆให้ประธานสักแก้วได้ไหมคะ นม แต่ว่าท่านประธานอยากดื่มกาแฟนะคะ คุณฟังเธอเถอะครับ โย่ คุณจี้ ไปเตรียมนมอุ่นเถอะครับ ท่านประธานไม่โมโหหรอก ได้ค่ะ ขอบคุณที่ช่วยคุยกับคุณเลขาให้เมื่อครู่นะคะ ไม่งั้นฉันคงจะต้องอธิบายอีกนานเลย ผมเดาว่าคุณมาที่นี่เพื่อมาหาเจ้านายสินะ สมัยเรียนคุณก็ตามจีบเขา ก็แค่ตามจีบต่อไปไม่ยากหรอกนะ นั่นมันสมัยวัยรุ่นน่ะ โอ้พักสิบนาทีแล้วกันนะ ทำไมกาแฟของฉันยังไม่ได้อีกล่ะเนี่ย ท่านประธานคะ ฉันวางนมอุ่นไว้ตรงนี้นะคะ ฮะ นม นมอุ่นงั้นเหรอ ซื่อเจิงถิง นายไม่สบายอีกแล้วเหรอ ทำไมถึงไม่กินข้าวให้ตรงเวลาเลยนะ ไม่รู้จักดูแลตัวเองเลยหรือไง พอมีเรื่องทุกข์ทีไรก็หลบอยู่ที่ห้องสมุดตลอด ไม่ถูกกับห้องพยาบาลนักหรือไง เอาไป เธอห่วงฉันเหรอ หืม เอ่อ เธอจะทำอะไรน่ะ นี่มันห้องสมุดนะ โอเค โอเค ฉันห่วงนาย ที่แท้ผู้หญิงคนนี้ก็ผ่านโลกมาเยอะแล้วสินะ จวงเนเน่ เธอจงใจรำลึกความหลัง คิดจะทำให้ฉันสนใจเธอสินะ ท่านประธานเป็นอะไรอะ ทำไมอยู่ๆก็หยุดนิ่งเฉยเลย คงไม่ใช่เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นแกล้งฉันหรอกนะ ขอโทษทีงั้นผมพูดเรื่องโครงการที่อเมริกาต่อเลยแล้วกันนะ รอดตายแล้วฉัน หืม ไปไหนแล้วล่ะ ต่อไปผู้จัดการฝ่ายตลาดรายงานให้ผู้อำนวยการท่านฟังที ได้ครับท่านประธาน เรียนผู้อำนวยการทุกท่านครับ ตอนนี้โครงการการลงทุนที่อเมริกา ก็หมายความว่าแบบนี้ไง จวงเนเน่ ยายปีศาจน้อย นี่ตั้งใจมาก่อกวนฉันเธอต้องการอะไรกันแน่ หรือว่าเธอจะรู้สึกเสียดายขึ้นมา เธอยังรักฉันอยู่งั้นเหรอ ดังนั้นการขายตลาดไปยังอื่นตอนนี้นับว่าประสบความสำเร็จอย่างมากเลยครับ พวกเราตั้งใจไว้ว่าจะดำเนินงานในตลาดใหม่ภายในไตรมาสหน้าครับ เออ ท่านประธานครับ เป็นอะไรไปหรือเปล่าครับ พวกคุณต่อได้เลย ผมออกไปข้างนอกสักครู่ คุณนั่งพักที่นี่ก่อนแล้วกันนะ ท่านประธานน่าจะประชุมอีกนาน ขอบคุณจี้เฉิน ไม่เป็นไร ผมจะได้อู้งานสักพัก เอกสารนี่ทำผมไม่ได้นอนทั้งคืนเลย ห้องน้ำอยู่ทางนั้นนะครับ ไปล้างแผลก่อนได้ ตรงนั้นมีกล่องพยาบาลน่ะ อ๋อ โอเคค่ะ คุณทำแผลให้เขาเองได้เนอะ อย่าปล่อยทิ้งไว้นาน ทำได้ค่ะ สบายมาก งั้นผมไปก่อนนะ บ๊ายบาย คุณรีบไปเถอะ ขอบคุณค่ะ ฮ่า เมื่อกี้ซื่อเจิ้งถิงดื่มนมไปแล้ว เขาจะรู้ไหมนะว่าเราตั้งใจ จี้เฉินพูดถูก ฉันจัดการตัวเองก่อนดีกว่า จวงเนเน่ ไม่มีอะไรยากเกินไปหรอกน่า ฉันต้องเอาเงินห้าแสนมาช่วยแม่ให้ได้ หืม ใครอะ รบกวนคุณจั๋วรอที่นี่ก่อนนะคะ ท่านประธานยังประชุมอยู่เลยค่ะ รู้แล้ว เอากาแฟที่ท่านประธานชอบที่สุดมาให้ฉันแก้วหนึ่ง ฮะ จวงเนเน่ ทำไมมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ จวงเนเน่ ฉันได้ข่าวมาว่าเธอได้เป็นลูกสาวของตระกูลกู้แล้วนี่ ตกถังข้าวสารแล้วไม่ใช่หรอ แต่คงเปลี่ยนไปเป็นหงส์ไม่ได้หรอกมั้ง เพราะเธอมันก็แค่นกกระจอก อืม เธอคิดจะมาตามจีบพี่ถิงอีกงั้นหรอ หน้าด้านหน้าทนจังเลยนะ ธุรกิจของตระกูลกู้อยู่สูงขนาดนั้น อย่างเธอมันคู่ควรแล้วหรอ เธอไม่คู่ควร จวงเนเน่ เรื่องมันก็ผ่านมาห้าปีแล้วนะ เธอยังเอ้อระเหยอยู่อีกเหรอ ถ้าฉันเป็นเธอนะ ชีวิตนี้ฉันคงไม่กล้าให้พี่ถิงเห็นหน้าแล้วละ แล้วเธอยังกล้ามายืนอยู่ตรงนี้อีกเหรอ เพราะว่าตระกูลกู้กำลังจะล้มละลาย หรือว่าเป็นเพราะแม่เลี้ยงของเธอ หรือเพราะว่าหน้าเธอมันน่าหนาเหลือทนกันล่ะ เธอคิดจะพูดอะไรกันแน่ ฉันจะบอกเธอให้นะ ถ้าคิดจะมาแข่งกับฉันแล้วก็ฝันไปเถอะย่ะ ชาตินี้ชาติหน้าหรือชาติไหน เราสองคนมันก็อยู่คนละโลกกัน เมื่อห้าปีก่อน พี่ถิงเขายังเทเธอได้ ตอนนี้เขาก็ไม่มีทางสนใจเธอหรอก หี เนเน่ ถ้าเธอสลาดแล้วก็ เธอก็เดินออกไปจากชีวิตพี่ถิงเองแล้วกันนะ ฉันจะชดใช้ให้เธอเอง เพราะฉันจนเทียบกับเธอไม่ได้ ก็ถือว่าฉันเป็นคนต่ำต้อยแล้วงั้นเหรอ อยากโดนสินะ จั่วอี้อี้ ฉันจะเตือนความทรงจำให้เธอนะ อย่างน้อยฉันกับซื่อเจิงถิงก็เคยมีโอกาสได้รักกัน แต่ส่วนเธอ ห้าปีก่อนเขาไม่เคยชอบเธอ เธอคิดว่าห้าปีต่อมาเขาจะชอบเธองั้นเหรอ แก แล้วก็เธอไม่รู้อะไรก็อย่ามาพูด ฉันจะบอกอะไรเธออย่างนะ เมื่อห้าปีก่อนน่ะ ฉันเป็นคนเทเขา ฮะ ซื่อเจิงถิง พี่ถิง จดเนเน่พูดความจริงเหรอ นายประชุมเสร็จแล้วเหรอ ยังปวดท้องอยู่ไหม จี้เฉิน ฮะ เออ มาแล้วครับ นายไม่อยากทำงานแล้วเหรอ คิดว่าตี้หาวกรุ๊ปสามารถเข้าออกเมื่อไหร่ก็ได้งั้นเหรอ เออ ผมก็เห็นว่าดื่มนมชิวๆอยู่นี่ครับ เจ้านาย ผมประมาทเองครับ อืม รปภ คุณจวงครับ เชิญออกไปก่อนนะครับ ฮะ ชื่อ ไปได้แล้ว เจิงถิง พี่ถิงฉันมาแล้วค่ะ จวงเนเน่ ฉันขอย้ำให้เธอรู้สถานะของตัวเองนะ พี่ถิงประชุมเสร็จแล้วเหรอคะ ไปทานข้าวเที่ยงด้วยกันนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายนายนะ ขอโทษนะซื่อเจิงถิง พี่ถิง ที่จวงเนเน่พูดเมื่อกี้เป็นเรื่องจริงเหรอคะ หืม ฮะ พี่ถิง ที่เป่ยจือมีร้านอาหารฝรั่งเศสเปิดใหม่ ไปทานด้วยกันไหมคะ ห้องเป็นแบบไหนล่ะ มีห้อง วี ไอ พี ค่ะ แค่บอกชื่อก็พอแล้ว เธอไปก่อนแล้วกัน งั้นฉันไปรอพี่ที่นั่นนะคะพี่ถิง นายครับ กลางวันนี้คุณมีนัดทานข้าวกับบริษัทสู้นะครับ จะให้เลื่อนเป็นตอนเย็นหรือว่าพรุ่งนี้ดีครับ ไม่ต้อง เออ แต่ว่าเมื่อกี้คุณรับปากเธอไปแล้ว เออเออ ท่านประธานแค่ถามว่าห้องเป็นแบบไหน แต่ไม่ได้บอกว่าจะไปนี่นา เขาจงใจให้คุณจั่วออกไปจากที่นี่งั้นเหรอ เชิญคุณออกไปก่อนนะครับ อย่าทำให้พวกผมลำบากใจเลย ฉันรู้แล้วค่ะ ดูเหมือนว่าฉันทำให้เรื่องมันแย่ลงกว่าเดิม ฉันจำได้ว่าพี่ถิงชอบทานซุปปลาฝรั่งเศสกับตับห่าน แล้วก็ต้องเตรียมไวน์เฮนเนสซี่ไว้ด้วย ฮะ จวงเนเน่ ทำไมเธอยังอยู่นี่อีกล่ะ พี่ถิงไม่มีทางไปกับเธอหรอก จะพูดอะไรก็เชิญ ฉันขี้เกียจจะเถียงกับเธอแล้ว เดี๋ยวฉันจะไปทานอาหารฝรั่งเศสกับพี่ถิง เสียเวลาจะเถียงกับเธอ เขาจะไปเดทกับจั่วอี้จริงๆหรอ อู้คุณสมบัติเธอนี่ไม่เลวเลย ได้ข่าวว่าอยากได้เงินเดือนสูงๆงั้นเหรอ ฉันเห็นในใบประกาศรับสมัครงานของคุณ ถ้าขายไวน์ได้จะได้ค่าคอมมิชชั่นค่อนข้างสูง ฉันเลยลองสมัครดูค่ะ ฉันจะตั้งใจทำงานนะคะ ฉันเข้าใจ ฉันเข้าใจ เด็กสาวๆอย่างพวกเธอเนี่ยมักจะขาดแคลนเงินเสมอ แต่ว่าขายไวน์น่ะ ใครๆก็ทำได้ จะมีตำแหน่งงานว่างอยู่นะ ฉันจะรับสมัครแค่เธอคนเดียว คุณห่วงคุณ ถ้าเธอเป็นคนฉลาดแล้วก็บางทีอาจจะไม่ต้องไปขายไวน์ก็น่าจะได้เงินเยอะกว่านะ เธอเข้าใจไหม ไม่ ไม่ค่ะ ฉันจะไม่ทำอะไรแบบนี้ อ๋อ งั้นฉันคงช่วยอะไรเธอไม่ได้แล้วล่ะ ขอโทษค่ะ บ้าไปแล้ว โอ้ย ดูทางบ้างสิยะ พ่อคะยายนั่นใคร มาสมัครเป็นแม่บ้านน่ะ เห็นว่าหน่วยก้านไม่ได้เรื่อง พ่อเลยปฏิเสธไป พ่อคะ ซื่อเจียงถิงน่าจะมาถึงแล้ว หนูออกไปรับเขาเป็นเพื่อนพ่อนะคะ